ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะจะเดินทางไปบ้านแม่นุกนะคะ ไปเอาหลอดไฟไล่ยุงที่คุณตาหมอและคุณยายหมอส่งมาให้บ้านสามบุญนะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณตาหมอและคุณยายหมอนมากๆนะคะ ขอให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ ที่ท่านเอ็นดูและเมตตาบ้านสามบุญนะคะ ค่ะ ก่อนจะออกเดินทางนะคะ น้อยก็ได้นำคลิปหมิวน้อยน่ารักน่ารักมาฝากทุกๆท่านนะคะ พอ พอได้ไปถ่ายแล้วจะไม่เอามาลงก็แบบก็อดไม่ได้นะคะ เพราะว่า เพราะว่าเป็นบางทีเป็นอิริยาบถที่ อ่า การนอนการกินมีหลายๆท่านะคะ ที่อยากให้ทุกท่านได้ชมนะคะ นี่นะคะ หมิวน้อยบุญมา บุญมากับบุญหนานะคะ บุญมาง่วงนอนกับบุญหมา บุญหนานะคะ บุญ บุญมากับบุญหนานะคะ นี่นะคะ อ่า นี่บุญมาก็จะนอนกับพี่บุญหลายค่ะ โอ้ย อบอุ่นไหมคะลูก นอนกับพี่บุญหลายอบอุ่นไหมคะ โอ้ย น่ารักชัง น่ารักน่าชังมากเลย เห็นแล้วก็แบบอดคิดถึงทุกท่านไม่ได้ค่ะ ว่าเอาลงให้ดูก่อนนะ หมิวน้อยน่ารักขนาดนี้ นั่นไงเรียกเราอะค่ะ เรียกเรา ไม่ต้องออกมาหรอกลูก นอนอยู่กับพี่บุญหลายนั่นแหละ ดูสิคะ โอ้ย นอนด้วยกัน ทั้งง่วงทั้งอยากออกมาเล่นนะคะ ดูค่ะ ง่วง ง่วง ง่วงก็ง่วง อยากออกมาเล่นก็อยากออกมาเล่นดูพี่บุญหลายสิคะ โอ้ย นอนเป นอนเปแบบ คงจะสุขใจและสบายใจมากเนาะ บุญหลายเนาะ เห็นแล้ว โอ้ เวลาอยู่ด้วย เห็นแล้วเวลาเราไปแอบไปถ่ายคลิปนะคะ มัน มันมุ้งมิ้งน่ารักยังไงก็ไม่รู้ เห็นแล้วค่ะ ดูสิคะ นี่บุญส่งค่ะ บุญส่งกับบุญพาค่ะ สวัสดีครับทุกท่านหน่อยเร็ว บุญส่ง สวัสดีค่ะแม่ๆหน่อยเลยครับ บุญส่งครับ อู้นอนเฉยเลย นอนเฉยเลย ไม่ได้เรื่องเลย วันนี้ไม่ได้เรื่องเลย เห็นไหมคะ เอ้ย อันนี้ก็มาดูบุญหนุนนะคะ บุญหนุนค่ะ บุญหนุน บุญหนุนกับพี่บุญอุ้มค่ะ ตอน ตอนที่น้อยยังไม่เข้าไปถ่ายนะคะ ก็จะประมาณว่าเขาจะนอนอยู่ด้วยกันห้าตัวเลยค่ะ แต่พอน้อยขยับเดินเข้าไปถ่าย ก็เลยได้ อ่า มุมที่เขาลุกขึ้นตื่นขึ้นมาพอดีเลย ก็ ก็ได้ประมาณเนี้ย อันนี้น้องก็ ก็ง่วงนอนค่ะ ดูสิคะ ง่วงนอนเหรอคะลูกนอนซะนี่นี่ไง พี่บุญหลายยังนอน ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย พี่บุญหลายนะ ไม่สนใจใด ๆ เลยค่ะ แต่ก่อนเป็นเด็กก็เวลาเราเปิดกรงอย่างงี้ก๊อกแก๊ก ๆ เขาก็จะตื่นขึ้นมาเลยนะคะ แต่พอเขาโตขึ้นมาแล้ว โอ้โฮ คือเวลาเขาง่วงเขาก็นอนแบบ แบบมีความสุขมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอ อ่า แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ